ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Talkstory ครับ เรื่องราวในวันนี้เราจะพาทุกคนมาพูดถึงวิธีเอาชีวิตรอดจากเกาะที่อันตรายที่สุดในโลกกันครับ ซึ่งถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูเรื่องราวเกี่ยวกับเกาะนี้ ก็กดเข้าไปดูได้ที่ช่องนี้ได้เลยนะครับ แล้วเรามาดูวิธีเอาตัวรอด หรือวิธีเอาชีวิตรอดจากเกาะนี้ไปพร้อมๆกันครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ สมมุตินะครับว่าถ้าเราเรือล่มอยู่กลางทะเล แล้วเราลอยคออยู่ในทะเลอันกว้างที่ไม่มีอะไรเลย มีเพียงเกาะแห่งนี้เกาะเดียวที่อยู่ใกล้ แล้วเราต้องว่ายน้ำเข้าไปที่เกาะนั้น ซึ่งเราไม่รู้เลยว่าเกาะแห่งนี้มีความน่ากลัวหรืออันตรายอะไรซ่อนอยู่ จนกระทั่งเราว่ายน้ำขึ้นเกาะได้สำเร็จ แล้วพบว่าเกาะนี้มีงูพิษเยอะแยะเต็มไปหมด ถ้าเป็นทุกคนทุกคนจะทำยังไงครับ ผมคิดว่าทุกคนคงต้องวิ่งกลับลงไปในทะเลอย่างแน่นอนเลยใช่ไหมครับ ถ้าทุกคนทำอย่างนั้น ผมว่าเราทำถูกต้องแล้วครับ และนี่ก็เป็นวิธีที่เอาตัวรอดหรือเอาชีวิตรอดได้ดีที่สุดแล้วครับ เพราะว่าเกาะแห่งนี้เนี่ยมีงูอาศัยอยู่ทุกๆ1ตารางเมตร เพียงแค่เราก้าวขาก้าวเดียว เราก็เจองูแล้วครับ และเป็นไปได้ยากมากๆ ที่เราจะเอาชีวิตรอดบนเกาะนี้ได้ เพราะเกาะนี้งูที่อาศัยอยู่เป็นงูพิษทั้งนั้นครับ เราไม่สามารถอยู่รอดได้นอกจากอยู่ในทะเลบริเวณรอบๆเกาะที่น้ำตื้น สามารถยืนโผล่เหนือน้ำได้ เพราะงูพิษพวกนี้ไม่ลงไปในทะเลอย่างแน่นอนครับ เราคงต้องยืนรอให้คนมาช่วย เพราะเกาะแห่งนี้จะมีกองทัพเรือของประเทศบราซิลคอยดูแลอยู่ พวกเขาจะมาที่นี่ที่เกาะแห่งนี้บ้างเป็นบางครั้งเพื่อมาตรวจดูพื้นที่รอบๆเกาะนี้ ถ้าเรายืนอดทนรอในทะเลตื้นนั้นได้ แล้วกองทัพเรือผ่านมาเห็น เราก็จะถูกช่วยเหลือไปนั่นเองครับ แต่ถ้าทุกคนถามว่าไม่มีวิธีอื่นแล้วหรอ นอกจากวิธีนี้ Talkstory อยากจะบอกกับทุกคนอย่างนี้ครับว่า ถ้าเรามีอุปกรณ์ต่างๆ ที่พกติดตัวมาด้วยตอนที่เรือเราล่ม มันก็อาจจะมีวิธีเอาชีวิตรอดได้ดีกว่านี้ครับ แต่นี่เราพูดถึงกรณีที่ว่าเรือล่มแล้วเราไม่มีอะไรติดตัวมาเลย ลอยคอจากทะเลมาถึงเกาะนี้ด้วยตัวเปล่าๆ และเราไม่สามารถทำอะไรได้เลยอย่างแน่นอนครับ เพราะทุกๆ1ตารางเมตร ทั่วทุกพื้นที่ของเกาะเต็มไปด้วยงูพิษทั้งนั้นเลยครับ แค่ก้าวขาเดินก้าวเดียวก็เจองูแล้ว โอกาสเอาชีวิตรอดน้อยมาก หรือแทบไม่มีเลยนั่นเองครับ วิธีที่ดีที่สุดก็คืออยู่ในทะเลตื้นบริเวณรอบๆเกาะแล้วรอคนมาช่วยจะดีกว่าครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับวิธีนี้ทุกคนคิดว่ามันดีแล้ว หรือมีวิธีที่ดีกว่านี้ครับ ทุกคนสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ และนี่ก็เป็นเรื่องราวการเอาชีวิตรอดจากเกาะงูพิษ หรือเกาะงูคลั่งนั่นเองครับ ที่ talkstory เอามาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันครับ และหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับ และคลิปหน้า talkstory จะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรให้ฟัง ก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทางช่องของเราครับ ถ้าทุกคนชอบก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ไปให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปมาให้ทุกคนได้ดูกันครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟัง แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ